คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม โดยเฉพาะเด็กและเยาวชนอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี และผู้ที่มีภาระทางการเงิน
เรื่อยวันนี้ไม่ต้องมีทายเลขจะบอกบอกแล้วว่าโปรแต่ละวันมันไม่เหมือนกัน ได้เลยพี่สันติได้เลย โปรแต่ละวันมันไม่เหมือนกันพี่ มันไม่เหมือนกัน เมื่อวานโปรวันนี้โปรเออ แต่ไม่เป็นไรแต่วันนี้น้องว่าน้องจะน้องจะชวนไปทายเลขอยู่นะ น้องอยากไปวัดดวงตัวเองแล้วเหรอ โอเคค่ะพี่สันติโอเคค่ะพี่ น้องอยากไปแบบไปวัดดวงตัวเองแล้วเหรอ ทำ turn ไม่ต้องมียอดฝากไม่ต้องทำ turn เออใครจะรับสามารถกดลิงก์ได้เลยนะทุกคน วันนี้เจ้ากี่แสนกี่แสนเดีย แสนสาหัส เจ้ากี่แสนหรือเจ้ากี่บินดีกว่าเอางี้ดีกว่า เมื่อวานเกมแตกแล้ววันนี้ไม่รู้จะหวังพึ่งอะไรได้บ้างหรือเปล่า วันนี้แอบกลัวเลยเมื่อวานเกมแตกมาวันนี้ก็แอบกลัวว่าจะหวังพึ่งอะไรได้ไหม ขออียิปต์อียิปต์บุ๊กใช่ไหมพี่ปัญญา พี่เสกอะเนาะใช่ไหมพี่เสกปะ สวัสดีทุกท่านเลยเข้ามาแล้วพูดคุยทักทายกันได้กดใจรัวๆมาได้นะจ๊ะพี่จ๋า วันนี้ไม่มีทายเลขนะแบบว่าไม่ใช่ไม่มีทายเลขแบบว่านี่แจกเครดิตวันนี้แจกเครดิตเออแจกแบบ no limit นะทุกคนแจกแบบว่าไม่อั้นจากที่เก็บกดเมื่อวานเมื่อวานก็คือทายเลขกันแบบว่าโอ้โหทายกันไวโป่งมาก <laughs> บางคนก็คืออยากได้แต่ก็คือไม่ถูกเหมือนไอเรนนี่นี่เอง วันนี้ก็เลยเออวันนี้ก็เลยเปลี่ยนโปรมาแล้ววันนี้เปลี่ยนโปรเป็นโปรเออแจกเครดิตฟรีเครดิตฟรีห้าสิบบาทไม่ต้องมียอดฝากนะคะพี่ยังพี่พี่ไม่ต้องมียอดฝากแล้วก็ไม่ต้องลุ้นเลขด้วยเพื่อรับเครดิตฟรีนะคะพี่สามารถกดลิงก์สมัครแล้วก็ พอได้ user เป็นเบอร์โทรแล้วใช่ไหมส่งให้พี่แอดมินได้เลยวันนี้เรนนี่แจกแบบ no limit แจกแบบไม่อั้นนะทุกคนห้าสิบบาทไม่ต้องมียอดฝากแล้วก็พิเศษของเรนนี่เลยก็คือไม่ต้องทำ turn พี่ใครจะรับรีบรับได้เลยใครจะรับรีบรับ ได้เลยเกมกระต่ายกระต่ายใช่ไหมเดี๋ยวน้องจดให้เมื่อคืนแอดมิน โอ้ยพี่สันติขอบคุณค่ะพี่ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะพี่ขอบคุณค่ะ น่ารักน่ารักที่สุด ขอโทษขออภัยด้วยนะคะพี่ทำไมอะทำไมแบบว่าเมื่อเมื่อคืนมันเยอะอะทุกที่มันไม่เยอะขนาดนี้ไม่ใช่หรอ ทุกที่มันไม่เยอะขนาดนี้ เอานี่ไปหลวงพ่อเงินวัด scatter หลวงพ่อเงินวัด scatter หลวงพ่อเงินวัด scatter โอ้ยตายแล้ว ว่าแต่อยู่ใส ไปที่ไปที่วัดเลยได้ไหมว่าแต่อยู่ใสไปที่วัดเลยได้ไหมอ่ะ คอยยันซัว เกมกระต่ายน้องจดให้ค่ะน้องซื้ออีกไม้หนึ่งนะ น้องซื้ออีกไม้หนึ่ง เมื่อวานอ่ะโดนอีกไปแล้ววันนี้ก็เลยแอบกลัวนะทุกคน แอบวาวุ่นวุ่นวายเลยพี่ มันจะดีเหรอพี่วีรพัฒน์ มันจะดีเหรอพี่ สวัสดีพี่พานุพงศ์ขอมาเฟียหน่อย โจทย์ อ่าทุกคนจะบอกว่าคิวเกมอ่ะเออเริ่มเยอะแล้วนะเริ่มเล่นไม่ทันแล้วไอเรนนี่เริ่มเล่นไม่ทันละ คูณหกสิบสี่พี่ไอเรนนี่ได้คูณหกสิบสี่แล้วยังไงพี่อันนี้ไม้เท่าไหร่ไม้สองหรือไม้สาม ไม้สองโอ้ยคูณร้อยยี่แปดไม่ได้เอ้ยไม่ได้ใช้คูณร้อยยี่แปดปาร์ตี้โท คูณร้อยยี่แปดแบบนี้พี่ชอบง่ายๆเหมือนเรนนี่เลยฮะ อย่างวะหมายถึงคุยเรื่องไหนเดี๋ยวอะไร น้องปรับแชทสดก่อนน้องไม่เห็นแชทใครหรือเปล่า ก็ไม่นี่หว่าก็เหมือนเดิม ขอบคุณค่ะพี่สันติสวัสดีพี่ๆทุกท่านด้วยนะคะใครเข้ามาแล้วนะคะพูดคุยทักทายกันได้รับเครดิตฟรีกันได้นะคะพี่ขา พี่ไปเรื่อยโกรธอะไรหนูปะ วันนี้โกรธอะไรหนูปะเนี่ย ยังไงยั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 งไม่ลงอีกพี่โอ้โห โอ้โหสวัสดีพี่ๆทุกท่านขอบคุณสำหรับใจรัวๆนะคะพี่ใจรัวๆกันมาได้เลยนะคะพี่สวัสดีทุกท่านด้วยนะคะใครเข้ามาแล้วใครเข้ามาใหม่เนาะเรนนี่วันนี้มีโปรอะไรนะคะน้องแจกเครดิตฟรีห้าสิบบาทนะคะพี่แจกเครดิตฟรีห้าสิบบาทโดยที่พี่ๆไม่ต้องมียอดฝากกันเข้ามานะคะย้ำว่าไม่ต้องมียอดฝากกันเข้ามาสักบาทสักสตางค์พี่ๆก็ไม่ต้องฝากกันเข้ามานะคะพี่ไม่ต้องฝากกันเข้ามาเนาะใครจะรับสามารถกดลิงก์ได้เลยสมัครแล้วได้ user เป็นเบอร์โทรรับได้เหมือนกัน
นะคะพี่
เอ่อถ้าสมาชิกเก่าก็เหมือนเดิมนะคะมียอดฝากถอนขั้นต่ำ ภายในวันห้าสิบบาทนะคะพี่ก็รับจากเรนนี่อีกห้าสิบบาทเออวันไหนฝากถอนกันก็อย่าลืมนึกถึงหนูนะคะพี่แต่ขั้นตอนก็